เรื่องของสีกากอล์ฟนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนิกชนสำนักพระพุทธศาสนามีไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วพัดยศนี่ผมคิดว่าน่าจะเลิกได้แล้ว
สนธิ ลิ้มทองกุลวันนี้เขาพูดในสิ่งที่คนทั้งประเทศอาจคิดอยู่แต่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆว่าพัดยศในวงการสงฆ์ไทยกำลังกลายเป็นต้นตอของความเสื่อมพัดยศเคยเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติยศทางธรรมวันนี้มันกลายเป็นบัตรผ่านสู่อำนาจตำแหน่งและผลประโยชน์เมื่อพระได้พัดเหรียญก็ออกโครงการก็เปิดวัดใหม่ก็เริ่มบางรูปย้ายวัดทันทีเปิดวัดใหม่ทันทีเปิดงานฉลองพัดทันทีลูกศิษย์เตรียมเหรียญไว้ก่อนราชกิจจาจะออกด้วยซ้ำนี่คือรูปแบบที่เกิดขึ้นจริงในวงการผ้าเหลืองที่มีพัดยศเป็นจุดตั้งต้นของทุกสิ่งเจ้าคณะใหญ่หนกลางสมเด็จธงชัยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะกรรมการสมณศักดิ์หรือระบบที่เราปล่อยให้เดินไปแบบนี้ทุกปี
พัดยศนี่ผมคิดว่าน่าจะเลิกได้แล้วเพราะว่ามีแล้วไม่ได้ส่งเสริมเกียรติเหมือนยศตำแหน่งทางโลกแต่กลับเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสทำให้จิตใจของพระสงฆ์ฟุ้งซ่านมากยิ่งขึ้นเพราะอยากได้พัดยศกันทุกองค์
เราอาจไม่ได้อยากรู้ว่าใครมีพฤติกรรมอย่างไรหลังได้พัดเราต้องถามว่าทำไมคนแบบนั้นถึงได้พัดตั้งแต่แรกกลไกกลั่นกรองหายไปไหนคำว่าธรรมอยู่ตรงไหนในกระบวนการแต่งตั้งในหลายประเทศพุทธศรีลังกาเมียนมาญี่ปุ่นไม่มีพัดไม่มีเหรียญไม่มีตำแหน่งสมณศักดิ์แบบข้าราชการแต่ศาสนาเขายังยืนได้เพราะเขากราบธรรมไม่ใช่กราบตำแหน่งแต่ไทยเราสร้างระบบราชการในผ้าเหลืองมีการเสนอชื่อการเลื่อนขั้นมีการแข่งขันมีการฉลองเมื่อได้พัดนี่คือศาสนาหรือหน่วยราชการคือการสละหรือการแสวงหาและเสียงวิจารณ์ไม่ได้มาจากแค่สนธิ ลิ้มทองกุลคนเดียวอดีตพระลูกวัดที่เคยโดนแรงเสียดทานอย่างแพรรี่ไพวันวรรณบุตรก็ออกมาพูดว่าตอนสั่งสอบดิฉันกับพี่สมปองท่านก็ทำงานไวอยู่นะคะแต่วันนี้กลับเงียบแพรรี่โพสต์อีกว่าเห็นด้วยกับคุณลุงสนธิเป็นอย่างยิ่งและไม่ใช่แค่เรื่องกลไกแต่ตั้งคำถามถึงพฤติกรรมทั้งในประเด็นการแต่งตั้งพระที่มีประวัติเสื่อมให้ได้ตำแหน่งสูงและในอีกโพสต์หนึ่งยังพูดถึงผ้ายันของเจ้าคุณธงชัยอย่างประชดประชันว่าช่วยให้ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนเดี๋ยวคงต้องหามาติดไว้หน้าร้านคำพูดที่ฟังดูเหมือนขำแต่จริงๆแล้วมันสะท้อนความจริงในวงการสงฆ์ไทยที่ทุกคนเห็นอยู่ว่าวันนี้วัตถุมงคลคือสินค้าหรือศรัทธาและที่สำคัญบางสื่อเริ่มขุดประวัติผู้มีอำนาจในโครงสร้างนี้อย่างจริงจังในเอกสารคำถามถึงพระบรมราชโองการที่ถูกยกเลิกยังระบุชื่อว่าทำไมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมถึงเจ้าคณะใหญ่หนกลางปัจจุบันคือสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีธงชัยธรรมัทโช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามยังนิ่งเฉยอยู่ได้ เสียงของสนธิคือเสียงของคนที่กล้าพูดในสิ่งที่หลายคนคิด และวันนี้เราก็อยากพูดต่อจากตรงนั้น เพราะถ้าเราไม่กล้าพูดในวันนี้ อีกไม่นานเราอาจไม่มีอะไรให้กราบอีกเลย ไม่ใช่แค่เพราะศรัทธาเสื่อม แต่เพราะศาสนากำลังถูกลดทอนให้เหลือแค่ตำแหน่ง และถ้าพัดยศไม่ได้เตือนให้สงบอีกต่อไป มันควรจะมีอยู่ต่อไปทำไม